กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันสายพราหมณ์กับน้องธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของฝันเห็นหงส์ ฝันเห็นห่าน ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นหงส์ขาว หรือฝันเห็นห่านขาวกำลังว่ายอยู่ในสระน้ำ คำทำนายสายพราหมณ์กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าคุณเป็นสาวโสด คุณจะได้รับของขวัญ หรือไม่อย่างนั้นก็จะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้าม ถ้าเป็นสตรีมีครรภ์ คุณก็จะได้รับบุตรสาวน่ารักน่ารัก และดูดีมีสกุล แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นชายโสด คุณก็จะได้รับภรรยาที่อยู่ในตระกูลสูงศักดิ์ครับ ดังนั้นแล้วการฝันเห็นห่านขาวหรือหงส์ขาว จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ ถ้าคุณฝันเห็นหงส์ในวันอาทิตย์ เพื่อนของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงส์ในวันจันทร์ ญาติสนิทของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงส์ในวันอังคาร พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงส์ในวันพุธ สามีภรรยาหรือบุตรหลานในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงส์ในวันพฤหัสบดี หัวหน้า เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น ถ้าคุณฝันเห็นหงส์ในวันศุกร์ ลูกน้อง บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับใช้ หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านของคุณจะได้รับผลจากความฝันนั้น แต่ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นหงส์ในวันเสาร์ ผลของความฝันจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นหงส์หรือฝันเห็นห่านสีขาวได้แก่ ห้าสอง ห้าสาม หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม และ สองห้าสาม ครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามที่มุมด้านล่างขวาของจอ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ